กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาน้าบรรจงโค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนกะเก่าจังๆค่ะท่านผู้ชม6767โค้งสุดท้ายนี่ฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันมั่นใจเลขตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผู้หญิงอยู่ในงานเลี้ยงคนหลายหลายผู้หญิงนั่นย่างมาหาน้าบรรจง ว่าได้เลขดีเลขเด็ดมาให้ค่ะท่านผู้ชม ได้เลขดีเลขเด็ดเลขดังมาแล้ว เป็นเลขสามโตวค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดเลยนะคะเนาะไปรับชมกับน้าบรรจงพร้อมๆกันค่ะแต่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้าบรรจงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณน้าบรรจงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าบรรจงสวัสดี
สวัสดีครับคุณอาบรรจงครับสวัสดี
สวัสดีค่ะน้าจง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เด็ดกว่าเก่าครับ FC เนาะ ก็นั่งถ่าอยู่ในบ้านน้าบรรจงครับท่านผู้ชมมาแต่ห้วยแต่ห้องเนาะครับเนาะคุณน้าบรรจง
แม่นมาแต่ห้วยแต่ห้อง
ครับไปเก็บฟักบัวมาเพิ่นครับ FC อุ้ยหลายครับพุ่น บักยุ่มก็มีกินกับเจียวแก้ง่วงว่าซั่นครับอันนี้เป็นผักบุ้งผักเกษตร ของเฮาครับ เป็นผู้ที่ดูขยันหากินอาหารธรรมชาติครับ ดูหากินอาหารธรรมชาติแล้วอีสานบ้านนาของเฮานี่ก็ อากาศดีเนาะ
แม่นครับอากาศดี
ครับผมแต่ที่สำคัญนี่คือฝันแม่นอีกครับ FC ขาดบ่ได้ครับเนาะ6 7แสนแตกครับ FC เว้ารายละเอียดสู่ FC เพิ่นฟังหน่อยครับคุณอาบรรจงเป็นจังไดครับเรื่องราว
เรื่องราว ฝัน
ครับ
ว่าได้ไปกินร่วม กับเขากินจะไปกินเลี้ยงนี่ล่ะในบ้านหลังนั้น
ครับ
แต่ว่ามี หญิงกลางคน
ผู้หญิงกลางคนครับ
แม่น ย่างมา มาฮอดหม้อง ในหมู่บ้านมาฮอดหม้องสังสรรค์การกิน
ครับ
มาฮอดแล้วย่างเข้ามามาใส่ มาทักทาย
ครับ
มันได้เวลาหรือยังเพิ่นว่าเพิ่นมาถามเวลา
ครับ
ได้เวลาหรือยังเอ้า ถามหาอิหยังเวลาเลยห่วย ได้เลขเด็ดมาแล้ว
ครับ
เลขเด็ดเลขดังแล้วเพิ่นว่า ห่วย ถ้าว่าเลขเด็ดเลขดัง ฝันว่าจังไดก็เลยถามสอเพิ่น
ครับผม
คือได้เด็ดได้ดังมาจังไดฝันได้จังไดจึงได้เลขเด็ดเลขดังมา
ครับ
ฝันว่าเขาฝันว่าได้จูบปากกัน
ครับผม
ห่วยก็เลยแปลให้เพิ่น
ครับ
ในความฝันมาแปลให้เพิ่น
ครับ
ห่วยฝันว่าได้จูบปากนี่ มันเป็นแปดเนี่ยก็เลยว่า
ครับ
ก็เลยบอกกับเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นก็เลยแนมนั่งหน้า
ครับ
เพิ่นว่า นี่เลขเด็ดนี่
ครับ
ขอเอามาเลขดังขอเอามานี่มาเบิ่งก็ที่เด้อเพิ่นว่า
ครับ
ก็ซี้ใส่ก็เห็นชัดๆติล่ะ
สองตัวหรือสามตัว
เห็นใน สามตัว
ครับผม
708
708ครับ FC
แดงจะครึ่งเลยติ
แดงเลย
อ้าวมันยังน่ะ
ครับ
หลังจากหันเพิ่นก็ ซ้อหน้าซ้อหลังก็ ซั่นแต่ว่าซั่นก็สิเมือก่อนเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็ กลับเมือเลยกลับเมือ
กลับเลยเนาะครับเนาะ
กลับเลย
โค้งสุดท้าย708ครับ FC 708ครับแล้วก็ วันอาทิตย์วันหันไผมาบอกก็ครับ750นี่ครับ จำได้บ่
750
ครับ วันอาทิตย์ก่อนผมมาแล้วนะครับ
ติดก่อน ก็นั่นเด้
ว่านแหเนาะว่านแหจะว่านแหจับปลาคอเนาะ
บ้านแหเด้ จับบ่พอ
ครับผม
บ้านแห
แม่นแม่นว่านแหจับปลาคอเป็นแปรเป็นเลขนี่แหละครับท่านผู้ชมผู้แต่หัวขึ้นมาเนาะผู้เฒ่า
โผล่ตัวหัวขึ้นมา
ครับผมแล้วก็ฝันว่า
สู้มือ
ครับ
สู้มือ
สู้มือขึ้นมาครับ
สู้มือขึ้นนี่
แล้วก็ ฝันเห็นอัน
แม่ที่
แม่ชี
มีชี
แม่ชีเนาะครับเนาะ
เพิ่นเดียวเด้เพิ่นเดียว
ขึ้นรถ เจ้าอาวาสเลี้ยวเลข
เพิ่นเดียวแหละเด้อเจ้าอาวาส
ครับ ตอนนี้เป็นเลขชุดเก่าเนาะครับเนาะ 800กับ001ครับกับ11 เพิ่มเติมขึ้นมาโค้งสุดท้ายคือเน้นตัวนี้แม่นบ่ครับ
แม่น แม่น แม่นนี่ตัวนี้แหละตัวโค้งสุดท้ายนี่แหละมันสิ คือแน่อยู่คือมาแบบกูก่อน
7 708นี่เนาะเน้น ครับท่านผู้ชม
708
ม่วนหมู่นี่ล่ะเฮาชุดเก่านี่เฮาตัดออกเลยบ่ครับ
ตัดก็ได้ครับ
ตัดทิ่มเลยเนาะ
แม่นครับ
อ่ะตัดทิ่มก็ตัดทิ่มเอาแต่เดียวๆเลย
เอาตัวโค้งสุดท้ายนี่ล่ะ
ครับ ครับเอาตัวโค้งสุดท้ายเลย
เพราะว่ามันมอน่ะนะฝันมอๆเลย
ครับ ครับผมโอ้ อันผีผู้หญิงคนนี้เพิ่นออกมาแต่วัดคือเก่าบ่ครับ
ว่ามันทรงเดียวกันนั่นน่ะตัวว่าเพิ่นเว้าเพิ่นว่าของเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่น
ทรงเดียวกัน
ได้เลขเด็ดมา
ครับ
ก็เลยถามสอเพิ่นอีกว่าถ้าว่าเลขเด็ดนั่นมันตัวใดก็เลย
อืมครับ
เพิ่นเลยบอกเพิ่นชี้ใส่หม้องเพิ่นบินเพิ่นนั่นล่ะถ้าขันแรกเพิ่นมาที่แรกเพิ่นถามว่าเวลา
ครับ
เดี๋ยวนี้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เพิ่นว่า
ครับ
เออถามหาหยังเวลา
ครับ
ได้เลขเด็ดมาเพิ่นว่า
อืมคือเพิ่นได้เลขเด็ดมาให้แล้วเนาะครับเนาะบ่ต้องแปลยากครับ
เออ เลขเด็ดเพิ่นว่า
สองโตมีบ่คะ สองโต
สองตัวบ่มีครับ
บ่มีบ่คะ
บ่มี
มีแต่สามตัว
มีแต่สามตัวเด็ดๆเลยจัง
สามโตเลยให้โทนๆ
สามตัวเด็ด
รวยเลยเนาะครับเนาะ
ให้โทนๆเลยล่ะ
สามตัวเด็ดเลยครับ
ทนๆจังรวยปลดหนี้เลยครับ เป็นตัวเลขที่สวยหึ
แต่ว่านี่เด้แปลให้เพิ่นเด้บ่เอา
แปล
แปลทุกแปลให้เพิ่นเด้ผู้เพิ่นฝันว่าเพิ่นจูบปากเด้
ปากกับแปด
อันทางนี้เพิ่นปากก็เลยปอก
โอ้ 88
แปลให้เพิ่นว่าแปดเด้
88เนาะครับเนาะ
เออเด็กล่างที่ตีเด็กล่างนี่ตีแปด
อาตีเลขดัง88ครับ
ติดไปจักหน่อยนะครับเนาะ
ครับติดไว้จักหน่อย ครับ มีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณน้าบรรจงครับ
บ่มีเนี่ยมีเท่านั้นน่ะคือว่าเท่านี้
บ่มีมีเท่านี้เนาะครับเนาะโอ้คักๆ
คือว่าโชคเพิ่นให้เท่านี้
สุดยอดสุดยอดครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นหากินก็เก่งยามน้ำขึ้นมาได้หาปลาหว่านแหเนาะ
แม่น
ครับพุ่นน่ะ
หาปลา
ฟักบัวเพิ่น ครับหลายครับท่านผู้ชมเนาะก็ขอกราบขอบพระคุณคุณน้าบรรจงหลายๆครับที่ให้แนวทางดีๆ FC เบาแอมบ่ทงเนาะครับเนาะกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่
ค่ะขอ
ครับ
ะน้าจงค่ะ
บคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้าบรรจงค่ะท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายน้าบรรจงนั้นมั่นใจเลข708 708แล้วก็แปลอนำความฝันค่ะท่านผู้ชม8888รอบแรกที่ท่อมีสามดาวมาติดตามน้าบรรจงเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ได้เลข800 001 00แล้วก็11750ค่ะท่านผู้ชม แต่น้าบรรจงเพิ่นมั่นใจค่ะท่านผู้ชม มั่นใจเลข708กับ88ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้าบรรจงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1กันยายนพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะและอย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิงของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ